สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวจากพี่ณรงค์นะคะ
นี่เด้เดินตามพ่อเนี่ย
อ่า ล้อสูงคนเฝ้าไร่นะคะ
เอา
ความสูงของล้อกะอยู่ที่เมตรแปดสิบนะคะ เพิ่นสั่งมาหนึ่งชุดนะคะ อันนี้กะ เป็นการใช้งานจริงนะคะ ฉีดพ่นยานะคะ ในไร่ อ่า ไร่มันสำปะหลังของเพิ่นนะคะ สำหรับ พี่ณรงค์อยู่นครราชสีมานะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นล้อสูงเมตรแปดสิบนะคะ แล้วก็ ข้อต่อด้านหน้าก็จะเป็น อ่า ข้อต่อเหล็กเหนียวที่สั่งทำพิเศษนะคะ วงล้อหน้านะคะ วงล้อหน้าก็จะเป็น อ่า เหล็กเผาขาวนะคะ ขนาดหกหุนนะคะ ส่วนวงล้อหลังก็สิเป็นเหล็กแป๊บ นะคะ อันนี้เป็นเหล็กแป๊บนะคะ ส่วนล้อหลัง เพื่อที่จะได้บ่จมเลิกเนาะพี่น้อง เวลาลงตมลงโคลนหยัง นะคะ ใช้เหล็กแป๊บนะคะ ส่วนตัวสลีนะคะ สลีอ่า เป็นอัน พี่ณรงค์เพิ่นเฮ็ดใส่เองนะคะ ออกแบบสลีเอง เฮาก็มีหน้าที่แต่ เฮ็ดวงล้อให้เลานะคะ เลาก็เอาไปประยุกต์ อ่า ต่อใส่กันเองนะคะ สำหรับ ส่วนสลีนะคะ ค่ะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สำหรับคลิปรีวิวนะคะ อ่า ที่หาเบิ่งยากพี่น้องนะคะ เพราะว่าคนเฝ้าไร่บ่ได้ลงไปเฮ็ดคลิปเอง มีแต่ อ่า ถ่าคลิปจากพี่น้องเพิ่นสั่งไปแล้วเพิ่นก็ส่งคลิปมาให้เราเบิ่งจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องทาง อ่า โคราชนะคะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เป็นรับสั่งทำนะคะ วงล้อโต นะคะ เฮาบ่ได้เฮ็ดไว้นะคะ แต่แต่ละเจ้าแต่ละท่านเพิ่นจะ ต้องการขนาดของวงล้อบ่เท่ากันนะคะ อันนี้เป็นรับสั่งทำนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สอง ช่างปาวคนเฝ้าไร่นะคะ หรือว่าพี่น้องสิติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์กะ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หก สอง สอง สาม สอง นะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจคนเฝ้าไร่ แล้วก็ Facebook คนเฝ้าไร่ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะพี่น้อง ค่ะก็ขอบคุณไปยังเจ้าของคลิปนะคะ ขอบคุณตัวเล็กด้วยนะมาเขากล้องนำ <laughs> นะคะ ขอบคุณตากล้องด้วยนะคะอ่าอัดคลิปส่งมาให้อันช่างปาวนะคะ ได้ลงคลิปให้พี่น้องปองปายเฮาได้รับชมนำกันนะคะสำหรับวงล้อโตกับการทำงานนะคะ ของวงล้อโตเพิ่นเอามาเขาในป่ามันนะคะ อ่าฉีดพ่นฮอร์โมน ฉีดพ่นยานะคะ บ่ว่าสิเป็นทางนาข้าวลุยโคลนลุยตมได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็สอบถามกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาติดตามกันใหม่ ขอบคุณสวัสดีค่ะ